ออกมาสีไงมากับงานแฟนมิ팅เรื่องของเราวันนี้ตื่นเต้นนะ่ะทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจทั้งตอนนี้มีความกังวลนิดๆ <c oughs> ครับรู้เย็น <c oughs> ยรู้เย็นไปหมดเลยอ่ะคือพอเรอจาจับมือกนันดูจริงว่าเย็นไหมเย็นปะ้ะ <c oughs> พี่ลิงเย็นกว่าออมอีกค่ะตอนเนี้ยเ <c oughs> ย็นจริงคอนเฟิร์มตื่นเต้นน่ะพอเหมือนแบบเราเราว่าเราก็ซ้อมเยอะแล้วแต่พอไปอยู่ตรงนั้นจริงๆมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีค่ะ เรี๋ยวโชว์อะไรไว้บ้างให้กับแฟนๆแล้วมันกี่คนนะสปอยหรอนิดนึงสองพันสามร้อคนสองเออสองพสคนถูกสปอยอ๋อมีร้องเพลงมีเพลงคู่แล้วก็มีเพลงเดี่ยวด้วยทั้งหมดทั้งหมดของของเราที่ต้องร้องน่าจะมีประมาณสี่ไหมสี่เพลงค่ะแล้วก็มีเกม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  เกมที่ได้เล่นกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบสุ่มผู้โชคดีมาเพื่อแบบมาเล่นเกมแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยหลิงไม่รู้นะว่าหลิงต้องเล่นเกมอะไรใช่เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเนี้เล่นสดเลยกติกาที่คุณรู้พร้อมคนอื่นเลยอะไรแบนี้ค่ที่เริ่มกลัวแหละว่าตัวเองจะโดนแกล้งหรือเปล่าก็คือเซอร์ไพรส์พร้อมกันบนเวทีพร้อมกันเลยรู้พร้อมกันบนเวทีไปเลยค่ะเพลงไหนสปอยเพลงอะไครับเพลงมันจะเป็นฟิวประมาณไหนเพลงเดี๋ยวเพลงคู่ใช่ไหก็จะเพลงแรกก็จะเป็นเพลงคู่นะคะที่อารมณ์แบบน่ารักน่ารัก มันล็อกติบกันบนเวทีนิดหน่อย,อยค่ะแล้วก็จะมีแบบซึมๆหน่อยๆบ้างตามสไตล์พี่หมอฟาราดาร้า <นะ S 2> แล้วเพลงที่สองของหลิงนะคะก็จะเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยออกไปค่ะสุดท้ายฉันก็เจ็บร้องด้วยลิงหลิง <c oughs> ควงค่ะก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบวันนี้ฟาราดามาร้องเพลงไม่ใช่ลิงค่ะเพลงคู่ที่เห็นว่า ได้ฟังครั้งแรกบนเวทีด้วยงานในงานนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคะใช่ค่ะอันนี้ต้องแบบเก็บเป็นซีคร e ตก่อนใช่แต่ว่าจะได้เห็นใช่ไหมถูกต้องตั้งใจจะมอบความสุขกับแฟนๆขนาดไหนเพราะว่านี่เป็นแฟนมีสติ้งครั้งแรกของเราแล้วก็แบบแฟนๆแบบเยอะมาเยอะมากบอกเลยว่าตั้งใจมากพวกเราซ้อมกันถึงแบบห้าทุ่มอะไรอย่างงี้บ้างเมื่อวานอ่ะคือคือเหมือนมันเป็นงาน ใหญ่มากๆครั้งแรกของพวกเราด้วยค่ะเราก็เลยคิดว่าคือเราก็เลยคิดว่าจะตั้งใจกับมันมากๆก็คือเชื่อป่ะเมื่อกี้ร้องเพลงไม่หยุดเลยเมื่อกี้ยังกลัวว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยจะร้องเพลง ก็ได้นะได้นะได้นะาได้นะอะไรนะตอนสัมภาษณ์จะร้องเพลงใช่หมายถึงว่าคือร้องเพลงมาตลอดตั้งแต่ตอนตอนช้าแล้วแล้วนอนไม่หยุด้ใตอนตื่นก็คือฟังฟังฟังวนไปเพราะแบบหลิงจะสับสนเพลงนิดนึงด้วยที่ว่าความไม่แข็งแรงของิภาษาของหลิงคือเขากลัวว่าเขาจะหลุดร้องเพลงตอนสัมภาษณ์ใช่แต่เาต้องอะไรนะคะ ไม่ได้แล้วค่ะได้คนในใจใครกันเป็นคนในใจอ่าน,น,นิดหน่อยนิดหน่อย,อยไม่ใช่แต่เพลงมันจะมีเพลงหนึ่งที่แบบซีเครตมากมากใช่ซีเครตจริงเอาจริงพี่หลิงมีความเตรียมตัวนั้นไหมคะเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเลืองภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงจริงก็มีซ้อมซ้อมซ้อมกันแต่ว่าด้วยที่ว่าเธอฉันเป็นอินโทรเวิร์ดอะแล้ววันเนี้ยฉันต้องเจอ2,000กว่าคน ฉันก็ไม่รู้อะคือแค่เจอเก้าอี้หนูก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะถ้ามีคนนั่งเต็มเก้าอี้หนูจะตื่นเต้นขนาดไหนหนูก็ไม่กล้าคิดเหมือนกันแ้วพี่หลี่หลิด,ดูพี่ลลีเป็นขนาดออมเป็น extrovert อ่ะ <c oughs> ออมเห็นเก้าอี้ออมยังแบบโอเย็นเลยอ่ะคือคือไม่รู้ว่ามัน <c oughs> ใหญ่มากจริงๆเนาะเป็นครั้งแรกเลยอ่ะใช่ก็พยายามให้มันแบบเข้าไปเป็นร่างกายของเรา <c oughs> ทำได้หรือเปล่าอ่ะเออทาได้แหละให้กาลังใจกันยังไ,บไงบ้างพว่ามันต้องแบบว่าไปด้วยกันเนาะใช่จริง,รงๆก็ไม่ค่อยพูดเลยกันเท่าไหร่นะก็แค<ห>่แบบเออแบบหนาวตื่นเต้นแล้วก็อยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่ั้นซ้อมซ้อมเยอะๆสมมติแบบเพลงไหนที่เพลงไหนที่น้องรู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือว่าหนูรู้สึกไม่มั่นใจเราก็พร้อมจะไปด้วยกันซ้อมครูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอเนอร์จีเป็นไงคะหร เราเโยกขวดเราต้องแบบดึง energy เราอยู่กันเย็นยาวเลยนะวันนี้ energy หรอตอนนี้ต้องพ o o s t b o o แล้วต้องอ้อมขอ energy ใน energy energy บูนบูน่ไดหนะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเดี๋ยวก่อนเพื่อนทีเอาจะ b o o ทบู o o ให้ที่หนึ่งเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจะได้มีพลังเดี๋ยวต้องขโมยพลังงานของแบบขโมย energy ของเธอด้วยวันนี้อรู้สึกยังไงบ้างที่เป็นการทิ้งครั้งแรกทั้งนที่ใจซ่อนใจผลงานของเรายังไม่ออกอากาศเลย รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เกินคาดสำหรับทั้งหลิงทั้งออมเพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมีแฟนมิตรทางแรกตั้งแต่ซีรียังไม่ออนยังว่าซีรียังไม่ออนนะคะยังไม่ออนนะคะจะออนแอร์วันจันทร์ค่ะคือออนแอร์พรุ่งนี้วันจันทร์ที่24สี่ทุ่มทางช่อง3มกด3 3นะคะแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง3า l คลแล้วก็ n e t ตติ่วยค่ะ ตอนแรกมันจะยังไงบ้างคะอารมณ์มันจะเป็นประมาณไหนยังไงใจซ่อนรอักอินพีแรกมันเหมือนอเป็นการปูปูมาว่าความรักของพี่หมอกับน้องเอรอ์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ทําไมต้องเลิกกันอะไรประมาณนั้นค่ะอันนะะีน้ก็จะเป็นเรื่องของจิงฟิลมันจะยังไงมันจะมีหวานเลยลมันจะขม<อ><อ>เลยหรือมันจะแบบขมต่อให้ย้อนกลับไปหวานอ่ะพี ฟิลฟิลก็จะเป็นฟิลแบบทุกครั้งที่ครั้งแรกจะอยู่ในอีพีแรกหมดเลยการเจอกันครั้งแรกขี่ม้าแรกจูบแรกบนเตียงครั้งแรกก็จะได้เก็นแล้วก็ก็คือก็คือทูกโปรดนะคะเพราะฉะนั้นตอนแรกข้ามผ้าเลยนะคะทุกคนตัแต่ดติดีิีอีพีออนติที่แบบโอ้โหคือพากันทั้งุกคทำลาย อันนั้นยังเบาๆอันนั้นคืออะไรที่แบบที่แบบไม่จริงที่ดี่ฉันไม่รู้ว่ามันมีหลายซีนมากใช่มีหลายซีนมากที่แบบแฟนคลับเอามารีรันอะไรอย่างเงี้ยของเรามีหลายเลเวลต้องค่อยๆค่อยๆดูครับแล้วได้ไปถ่านซีนเป็นแฟนมั้ยคะอ่าพวกเราเป็นตำรวจออนไลน์ค่ะ ก็คือเราทัวร์เราคอยลงทวิตตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วเราก็แอบอ่านอยู่ที่สามทีสี่อย่างเงี้ยไม่นอนกันหรอกค่ะนั่งอ่านทวิตเออดีไหมดีดีเหมือนอ่านเนาะดีค่ะในห้องครับการพิถุนี้เชื่อเนี่ยยังไม่เชืร์ยังไม่เชืร์อีกเหรอไม่เชืร์เราก็ไม่เคยเชืร์อยู่แล้วแล้วต้องขอบคุณพี่ๆพี่ขรุมสไตลิสที่แบบ เลือกชุดที่เหมาะกับเราทําให้เรามั่นใจอะไรเงี้ยแต่คนนี้เขาฟิตมากเมกื่อวานได้ออกกับลังเบ่าไม,ไม่ไม่มีเวลานะคะช่วงนี้ <laughs> แต่ว่าเรื่องการฟิตหุ่นก็ยังไม่เชื่อค่ะยังไม่เชื่อจ,จบจบงานนี้ก็อาจจะหมูกกนะทนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าจะพาโชว์คือเชอร์แล้วพาโชว์คือเชอร์ที่สุดตื่นเต้นนิดหน่อยถ้าเครไม่ต้องโชว์แล้วมาเพราะว่าขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งหรอตอนนี้หรอ เพลงเพลงไหนคะเพลงหนูเหรอคะติดท็อปอะไรด้วยติดชาร์ตระดับอะไรระดับโลกอ่ะหนูร้องเพลงครั้งแรกติดไอทูนอันดับหนึ่งไทยแลนด์ภูมิใจอันดับกี่ของโลกอันดับ170ว้ายเฟมัดมากค่ะคุณลิลลิควอไม่ต้องท็อปจะไปต้องให้รางวัลหนึ่งบาทเอาเงินไป20่สิบแล้วกันนะเราไม่เค้ามีตังค์เท่าไหร่หรอกโอเคขอบคุณครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอยให้สนับสนุนครั้งแรกที่ที่หลิงออกมาร้องเพลงจริงๆหลิงไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพรนะคะแต่ว่าก็ก็พยายามถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาให้ดีที่สุดค่ะหวังว่าแฟนๆจะชอบนะคะให้บอกว่าเธอร้องเพลงแม้มเธอร้องเพลงดีแต่ไย ฉันเป็นคนที่แกฉันเป็นคนที่ไม่กล้าร้องเพลงต่อให้คนอื่นดูเ,เยอะๆมากอะแล้ววันนี้ฉันต้องทำแล้วฉันต้องทำแล้วแล้วฉันตื่นเต้นพักร้องเป็นแล้วพัรเต้น,นเปยังไงบ้างคะพัรเต้นเหรอคะอุ้ยพัรเต้นอมพอมเอ็นดีบูดบูลเขาละบอกเลยว่าเมื่อวานแค่ซอมก็หอมแบบขอ <c oughs> โทษนะทำไมทำไมึ้ไม่พี่เขาแบบเอ็นดูเธออ่ะเอ็นฉันเห็นหน้าพี่เขาแบบเอ็นดูก็เลย เมื่อวานยังไงนะเมื่อคืนยังไงเมื่อวานนี่พี่หลิงหลิงเต้นแรงสุดในชีวิตบอกเลยต้องคอยดูวันนี้จะเกิดในบิวหลิงหลิงเป็นแบบเมนแดน์แต่บนสเตจเลยใช่คนฝึกคือออมกอนพัสครูของเราเองค่ะออมก็เลยจะเต้นนำก่อนอจัไม่เอมาตอน เอาตอนนี้เต้นไม่ได้เราเก็บแรงไว้เต้นบนเวทีใช่ไหมพี่หิใช่ใช่ใช่แล้วพี่หลิงเขาแบบร้องเพลงก็ดีขึ้นชาร์ปขนาดนี้แล้วอ่ะมีคุยที่เขาไม่กินทั้งหมดเลยมี่สิเราเจอกันตลอดอยู่แล้วเราก็แบบอุ้ยคอนเทนเนอร์ชิ้นน่ะคะหลิงหลิงทองเหมือนมีหัวใจรักใครกับเบนอย่างเงี้ยเราก็ลองท่อนเนี้ยไปทั้งวันให้มันติดหูทุกคนรอบตัวเราพค่ท้าปอมจะมีเพลงวะไหมนี่มีเพลง เคของกิงก่อนแล้วเป็นออนะก็วันนี้แหละที่จะได้รู้ทีแรกแล้ววันนี้แหละใครที่ใครที่ดูใครที่เข้าไปดูแล้วก็ดูออนไลน์สตรีมมิ่งของลิง first meet ก็จะได้เห็นเพลงแรกของน้องออมค่ะแต่สิ่งที่เป็นแฟนตอนนี้ถ้าเกิดบางคนแฟนดูอาจจะไม่เห็นก็คือตอนนี้ให้กำลังใจกันด้วยการแบบจับมือกันตลอดเลยโอ๊ยเปล่า เนี่ยมีคนบอกว่าแบบทําไมเราต้องจับมือพี่หลิงตลอดอะมีคนเคยเขียนไว้ว่าแบบเออเหมือนออมเคยคืนที่ออมก็เคยพูดไว้แหละว่าแบบเหมือนจะชอบประมาะเข้าอะไรนะประมาประมาหรอประมาเหมือนแบบกลัวหรอกลัวเออไม่มั่นใจไม่มั่นใจแล้วแบบสมมติเวลาออกงานนะเธอก็จะเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ข้างๆเราไงนึกออกไหมเพราะแบบแม่เราก็ไม่ได้เข้าเตรมมากับเราอะไรย่างเงี้ยเราก็เลยจับมือพี่หลิงแทนแม่ ยากค่ะใช่ทำทุกอย่างก็คือจริงๆก็คือหมั่นลิงแล้วก็รู้สึกแบบนี้เลยใช่ลีงลิงควงเจ้าตัวรู้ตัวหรือยังจ้ะมีลูกอ่ะนะฮะมีลูกมีลูกเหรอลูกมีลูกเป็นออลเลยเหงาเลยคืออะไรอ่ะก็เขาใ ถ so right ้าไม่มาหมี่เราจะได้ไหมเราก็อยากจะรู้แค่นั้นใครเป็นมาหมี่ใครเธอเนหมาหมีเราเขาเป็นมาหมี่เธอเหรอไม่ใช่เราบอกว่าเราจับมือเธอแทนแม่แล้วพี่นักข mm ่าวตอนนี้เธอกลายเป็นมาหมี่เราได้ได้ครับลูกโคมใหม่โคมใหม่โคมใหม่ครับแต่เราขอรบกวาตอนนี้ทั้งคู่คือฮอตมาก อย่างที่อีกเนะ,ะ่ยค่ะได้รางวัมาหลายเรื่องแล้วละอะไรเงี้ยล่าสุดคือเห็นเล่นในถึนที่ทา่างไทยเนี้ยเจอกับเพ่อนในโอซมาขอพ่ออะไรเงี้ยผมชอบอะไรเงี้ยเราเราเป็นไงบ้างใครที่เจ๊หรือว่าเพลงอะไรแบบนี้พา่ก็โอ้ยไม่กล้าบอกว่าวเพลงเขาแหละแต่ก็ขอบคุณก็คุณไหมก่อนค่ะก็จะมีในวันที่ผลท่า,ทางไายที่ออนแอร์ก่อนใจซ่อนร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าแฟนๆจะไม่เบื่อกันหลังจากที่สองทุ่มครึ่ง Ises, an, จเจอในวันที่ผลพลั้งพลายนิชานะคะแล้วพอละครจบสี่ทุ่มก็เจอใจซ่อนรักฟารดาต่อค่ะหน้าเดิมอนนนแต่ไม่ใช่คนเดียวกันนะใจพิสูจน์ปะอ๋อใจพิสูจน์เพิ่งจบไปแล้วเป็นแอนนี่เจอพี่หลิ่ง7วันไปเลยเราะแบบได้ตรงได้ชิคมาจากพี่โอกับพี่แต้วมากเลยค่ะพิมการแสดงโอพี่โอี่แต้วเรียกว่าแบบสองคนนั้นเป็น การแสดงเขาเก่งมากอะแล้วแล้วเขาก็คอยให้ำคำแนะนำหลิงใช่ค่ะแล้วการแสดงมันพัฒ่ารกันใช่ค่ะในในเรื่องของการแสดงเพราะว่าหลิงก,ก็ยังใหม่อยู่เวลามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามพี่เต้กับพี่โอค่ะแล้วก็พี่ชูด้วยค่ะแล้วกอแบบเล่นงคืออะไรอะบทนี้มันมีแบบไหนที่เราคิดว่าเฮ้ยเราอยากลองทเราอยากพูดอะไรอยากลองท้าทายบ้างไหม มาถึงอนาคตแล้วค่ะใช่หมอก็ทำมาแล้วจำคุณจำสอบแท้อะไรเงี้ยทนายจำมาตราอะไรเงี้ยหนูหนูอยากเล่นคอมเมดี้หนูว่าหนูมี potential ค่ะเอออยากลองเล่นอยากลองเล่นเ่นค่ะไรมัยอีฝั่งเป็น introvert อบคนอยางเงี้ยเฮ้ยทำไมคอมเมดี้ต้องใช้พลังเยอะเนาะเออก็ถือว่าเป็นความท้าทายคอมเมดี้เหรอเธอเธอเล่นเป็น introvert ได้ไหมได้สิเราเล่นเป็น introvert จริงๆเราเป็นคน introvert ค่ะแบไม่ introvert เท่าไหร่หลิงเคยพูดว่า อินทวดกี่โมงอกี่โมงกี uh ่โมง๋อาบอกคนในกองบอกว่าอ๋อมาอินทวดนะคะไม่สวดมีเสียงตะโกนไม่เคยมีปากมีเสียงเลยคนนี้อย่ดีๆพูดขึ้นมาอินทวดกี่โมงขามสดเออถ้าจะให้แบบว่าสำหรับแฟนคีวันนี้ค่ะขอสามคำสำหรับเราสองคนนะคะสามคำนั้นคืออะไรน่าจดจำ เขาวางมาตรฐานไว้สูงด้วยน่าจดจำอ่ะจบแล้วเหมือนกันอะไรนะได้สิประทับใจเห็นไหมคะั้ให้ทั้งคู่ขอบคุณแฟนคลับที่คอยสพอร์ตแล้วก็ให้กำลังใจก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอยสพอร์ต ถ้าไม่มีพวกคุณก็จะไม่มีวันนี้ที่มีแฟนมีครั้งแรกตั้งแต่ละครยังไม่อ่อนแล้วขอบคุณที่ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขสำหรับหลิงและออมแล้วก็ขอให้แฟนๆซัพพอร์ตหลิงและออมตลอดไปต,ตลอดไปนะคะไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตามขอให้ัเราเพราะเราเป็นตัวของตัวเราค่ะ <c oughs> <c oughs> ก็ขอบคุณแฟนคลับค่ะที่เราถึงทีมงานเพื่อนทุกคนแล้วก็ทุกคนที่คอยซัพพอร์ตพวกเราคือรู้สึกว่าพวกคุณแบบว่าซัพพอร์ตเราไม่ว่าเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าจะอยู่กันไปแบบนี้นานๆไม่ว่าเราทำอะไรก็อยู่ซัพพอร์ตเราแบบนี้เสมอค่ะขอบคุณมากๆฝากขอโัคด้วยเลยค่ะวันจันทร์แล้วตอนแรกฝากเลยฝากเลย ฝา,ากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะใจท่อนรักค่ะออนแอร์วันแรกนะคะวันจันทร์ที่20ส่นาเวลาสี่ทุ่มสา <laughs> มารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะทาง Netflix ค่ะแล้วก็แอปช่อง3ค,ค่ะขอบคุณค่ะหือนาทีเหลือแค่ถ่ายรูป <c oughs>